ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้บรรยากาศเป็นไงคะ งานแข่งขันผมนะคะ จัดโดย Hair Beauty นะคะ วันนี้เราได้ดูบนเวทีเมื่อกี้นี้อาจารย์แหม่มของเรานวิภานะคะ เป็นนายกนะคะสมาคมเกล้าผม ซึ่งมีความสามารถมีความพิเศษวันนี้โดดเด่นมาก เพราะว่า กล้าที่จะเก็บผมตัวเองเกล้าผมบนเวทีหายากมากนะคะ ที่ใครจะกล้าเข้าไปนั่งแล้วทำให้เราดู อยากให้ทุกๆคนเข้าใจว่าการเกล้าผมไม่ได้ยาก แต่ต้องอาศัยประสบการณ์ ซึ่งวันนี้อาจารย์แหม่มของเราก็สาธิตให้ดูแบบจะๆเลยค่ะ โดยใช้พ็อปของอาจารย์ แล้วก็ผมจริงเก็บผมขึ้นมา แล้วก็ยังเอาผลงานนะคะ ของเนี่ยค่ะสมาชิกนะคะในการเกล้าผมว่าวัฒนธรรมไทยเราไม่ได้หนีไปไหนเลย ศิลปะบนเรือนผมนะคะ ซึ่งเป็นแต่บ้านโบราณแล้วพวกเรามี ความสามารถมีพรสวรรค์แล้วก็นำสิ่งต่างๆประดิษฐ์มาประดับขึ้นมาบนนะคะ นางแบบให้เห็นว่า คนไทยช่างผมไทยไม่เคยน้อยหน้าใครในโลกนี้ค่ะ อย่างน้อยๆที่สุดพวกเราก็เป็นลูกเป็นหลานเป็นนะคะเป็นช่างผมต่อรุ่นต่อรุ่น ก็ยังได้เห็นความสามารถและศิลปะบนการเกล้าผมซึ่งเป็นอะไรที่อลังการมากๆเลย อยากจะส่งต่อให้ทุกประเทศเห็นนะคะ หลายๆชาติรู้ว่าคนไทยเรามีความสามารถนะคะ มีความปราณีตมีความเป็นประดิษฐ์ประดอยนะคะ จะมีวัดมี hairpiece เลยก็ตาม สามารถจะเก็บเกล้าผมเลื้อยแป๊บเดียวขึ้นมาเป็นทรงได้อย่างที่อาจารย์แหม่มโชว์เมื่อกี้ค่ะนะคะ วันนี้อาจารย์อ้วนร้านแชมพูนะคะ สุขใจเสร็จสวัสดิ์ก็ดีใจที่ได้เจออาจารย์ที่กลับมาจากอเมริกาค่ะ อย่างน้อยๆที่สุดชมรมช่างผมนะคะเกล้าผมก็ยังมีคนต่อรุ่นอยู่ดีนะคะคิดถึงอาจารย์สุรักษ์ด้วยนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ
เบื้องหลังมันเศร้าสาวช่างเสริมสวยเปิดร้านแต่งเติมเสริมช่วยให้เขาส่วนเราชอกช้ำต่อเติมแต่งแต้มแก้มใสแต่ใจระกำหนุ่มหล่อพ่อชายใจดำหลอกอำช้ำจวนเจียนตาย ลูกค้าเดินเข้ารับบริการฝืนใจไม่อยากเปิดร้านแต่จำต้องทำให้ได้ ยิ้มรับขับสู้อดสู้เบื้องหลังในใจ ปิดร้านเข้า องร้องไห้ กลัวใครเข้ามาเห็น เรียนหลายปีไม่มีหลักสูตรเรื่องรักเรื่องใครมาพูดเรื่องผู้ชายทำใจไม่เป็น แพ้เกมอ่อนแต้มถูกเขาเอาใจเช้าเย็นเพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น เจียนตายหัวใจ อ่อนแอ เบื้องหลังมองไม่ร้องไห้ทุกคืนโดนเขาหลอกชมคมคืนไร้ค่าน้ำตาผู้แพ้ นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปากป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย เรียนหลายปีไม่มีหลักสูตรเรื่องรักเรื่องใครมาพูดเรื่องผู้ชายทำใจไม่เป็น แพ้เกมอ่อนแต้มถูกเขาเอาใจเช้าเย็นเพิ่งรู้รสชาติเมื่อเห็น เจียนตายหัวใจอ่อนแอ เบื้องหลังมองไม่ร้องไห้ทุกคืนโดนเขาหลอกชมคมคืนไร้ค่าน้ำตาผู้แพ้ นี่หรือคือช่างเสริมความงามซ่อนความอ่อนแอ ปากป้ายปิดร้านนานแน่ เบื้องหลังสาวช่างเสริมสวย